โอเคมาลุย เควสต์โลกต่อนะครับ มันอยู่แถวนี้เนาะอยู่แถวชายหาดนี่ เอ๊ะแถวนี้หรือเปล่าวะไอ้ที่มีคนตะโกนขายสีย้อมอ่ะ หวังว่ายัง ยังไม่เจอนะ ถ้าเจออาจจะไปเล่นไอ้ quest สีย้อมก่อน โอ้ไปไกล โอ้ไฟโลคูลัส โอ้อยู่ข้างบนนั่น เดี๋ยวค่อยเก็บเก็บที่เก็บทีหลัง ชายหาดจะมีองค์อู่งนอนอยู่เนาะ โอเค
じゃあ行くよ。
เอานั่นไงนั่นไง quest โอเค ชื่อ quest อะไรก็ไม่รู้ อ่าทีนี้ จะทำไงดีแล้วเนี่ย คู่หูของฉัน เธอส่งเสียงออกมาหน่อยสิ อย่างน้อยก็ให้ฉันเข้าใจสถานการณ์หน่อยได้หน่อยได้ไหม ฟังไม่เห็นเข้าใจเลย โอ้เสียงแบบนี้ต่อให้เป็นเอ้ยเสียงไพมอนนี่หว่าอ่าเสียงแบบนี้ต่อให้เป็นตาน้อยก็คงไม่สามารถเข้าใจความหมายของมันได้ในทันทีหรอกมั้ง ว่าแต่พวกเธอเจอปัญหาอะไรเข้าเหรอ เออที่แท้ก็ท่านนักเดินทางผู้สูงส่ง กับท่านไพมอนนี่เอง รอดแล้วแหละ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบทั้งสองท่านนะ ฉันจะสรุปสั้นๆก็แล้วกัน คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ ฉันชื่อควักเป็นพ่อค้าพเนจร วันนี้ตอนที่ฉันไปตักน้ำแถวเนี้ยฉันกับคู่หู Saurian ของฉัน ราชามะพร้าว แยกกันไปครู่หนึ่งราชามะพร้าว แต่พอฉันกลับมาก็ไม่รู้ว่าคู่หู Saurian บาดเจ็บได้ยังไงและล้มลงขยับไม่ได้อยู่ข้างทางอ่ะ ฉันสงสัยว่า มันน่าจะเหยียบเข้ากับกับดักของพวกนายพรานแต่หลังจากตรวจสอบดูแล้วดูเหมือนขาจะไม่ไม่มีไม่มีบาดแผล และร่างกายก็ไม่มีเลือดไหลหรือว่าข้อเท้าแพลงอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนคู่หู Saurian ของเธอจะเจ็บมากเลยนะแต่ฉันแต่ฉันกับนักเดินทางไม่ใช่หมอ Saurian ผู้เชี่ยวชาญน่ะ ให้ฉันแบกราชามะพร้าวตัวนี้กลับไปไหมเนี่ย เราไปหาหมอ Saurian มาช่วยดีไหมเนี่ย ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ แต่พวกเราก็ไม่มีหมอ Saurian ที่สนิทเป็นพิเศษเลยนี่นา ถ้าจู่ๆก็โผล่มาตรงหน้าหมอ Saurian ที่ไม่รู้จัก และชวนให้เขาวิ่งตามหาวิ่งตามเรามาที่ที่ไกลแบบเนี้ยจะถูกสงสัยว่าจะพาเขาไปทำอันตราย จะไปท้าทายอันตรายด้วยหรือเปล่า อ๋อไม่ต้องให้ทั้งสองคนเดินทางไกลหรอก ฉันรู้จักหมอจากวงปีกบุปผาคนหนึ่ง เขามักจะเตร่อยู่ข้างนอกบ่อยๆ ฉันจะไปเชิญเขามาเอง รบกวนทั้งสองคนช่วยดูแลราชามะพร้าวแทนฉันหน่อยนะ เดี๋ยวฉันจะรีบไปรีบกลับ คิดซะว่า เอ้ย คิดว่าอย่างมากก็คงใช้เวลาแค่คืนเดียว ฮะ คืนเดียว เธอดูใส่ใจพวกเรามากเลยนะ งั้นพวกเราก็ถือซะว่ามาตั้งแคมป์แล้วก็พักผ่อนไปด้วยแล้วกัน จะได้ป้อนอาหารอร่อยๆให้กับคู่หู Saurian ของเธอด้วย หลังจากที่กินอาหารที่นักเดินทางทำแผลของราชามะพร้าวก็น่าจะไม่เจ็บขนาดนั้นแล้วแล้วแล้วละมั้ง ฉันเองก็เหนื่อยแล้วเหมือนกันนะ แต่ว่าพูดถึงแคมป์พวกเราก็ยังขาดพื้นที่ตั้งแคมป์อยู่นะ ราชามะพร้าวเองก็ได้รับบาดเจ็บ จะปล่อยให้โดนแดดโดนฝนอยู่ตรงเนี้ยก็ไม่ดีหรอก พวกเราต้องค่อยๆย้ายราชามะพร้าวไปยังที่ราบ กางเต็นท์ตั้งหม้อและจุดไฟ เอ่อที่พูดมาก็มีเหตุผลนะ สมแล้วที่เป็นนักผจญภัยมืออาชีพอ่ะ ฉันถนัดพวกงานไม้ พวกเราแยกกันไปรวบรวมวัสดุกันเถอะ ไม้เฟรมบอม ไม้ แอชเชน อาราอาราติคุ ที่พบเห็นได้ทั่วๆไปแล้วใส่ ผ้าเข้าไปด้วยก็ใช้ได้แล้วแหละ งั้นตอนนั้นรบกวนแกช่วยอยู่เป็นเพื่อนราชามะพร้าวก่อนนะ ว้าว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  คุณเคลื่อนย้ายราชามะพร้าวไปยังพื้นที่ที่เหมาะสำหรับการพักผ่อน และตั้งแคมป์อย่างระมัดระวัง อ๋อ ทำอะไรวะ ก้อนหินมะพร้าวและผู้ลักลอบค้า Saurian อ๋อ ชื่อ quest นะ โอเค โอเค ไปรวบรวมวัสดุ โอเค ไม้เฟรมมาบอมอะไรสักอย่างเนี่ยนะ อะไรอะ ไหนวะ อ๋อ อันนี้ตรงนี้ อ๋อ อ๋อ มีเยอะเลยนี่หว่า ไม่จะเดินติดดอกไม้ทำไมเนี่ย หมดยังอ่ะ หมดยังวะ โอ้เริ่มตาลายแล้วผม หมดยังอ่ะ อ๋อ อ๋อลองดูที่อ่ามันลงหมดยัง กระเป๋าเดินทางที่มีของใช้ประจำวันต่างๆ และกล่องที่บรรจุสินค้า ดูเหมือนว่าควักจะทำธุรกิจเล็กๆ วางวัสดุที่รวบรวมมาไว้ที่นี่ เดี๋ยวก็ตั้งแคมป์ได้แล้วแหละ วางวัสดุ อ่ะส่งมอบอ่า เยี่ยมเลยเท่านี้ก็ตั้งก็สร้างเต็นท์ตั้งแคมป์ขนาดใหญ่ได้แล้ว ผ่านไปสักพัก แควกก็กลับมาพร้อมกับไม้หลายท่อน และหยิบหม้อกับผ้าออกมาจากกระเป๋าเดินทาง ส่วนไพมอนก็เก็บกิ่งไม้มากมายเพื่อใช้จุดไฟทำอาหาร แควกทำงานอย่างคล่องแคล่วและสร้างเพิงเล็กๆขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ภายใต้การช่วยเหลือของคุณ ส่วนไพมอนกับตานั้นก็ตั้งหม้อและจุดกองไฟขึ้นมา เยี่ยมตั้งแคมป์เสร็จแล้วแหละ ขอบคุณทั้งสองคนมากนะ อาจดูเรียบง่ายไปหน่อยลำบากพวกเธอทั้งสองคนแล้วนะ ทนเอาหน่อยทนเอาหน่อยนะ แล้วฉันจะตอบแทนพวกเธอแน่นอน เธอเองก็ช่วยได้เหมือนได้เยอะเลยนะ งั้นฉันไม่พูดมากแล้ว เดี๋ยวฉันจะไปตามหมอมาเดี๋ยวนี้แหละ เพื่อให้ราชามะพร้าวหายดีดีไวๆ แล้วพวกเธอจะได้ไม่ต้องมารอนานด้วย พ่อค้าพเนจรคนนี้เป็นคนตรงไปตรงมาแถมเป็นคนที่เอาจริงจังเอาจริงเอาจังดีฮะ หวังว่าเขาจะหาหมอเจอไวๆนะ ต่อไปก็ถึงเวลาตั้งแคมป์ทำอาหารและกินข้าวด้วยกันแล้ว ว้าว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  คุณและไพมอนทำอาหารตามสูตรอันเป็นเอกลักษณ์ รวมถึงทำอาหารสำหรับราชามะพร้าวที่มีรสชาติอ่อนๆโดยเฉพาะ จากนั้นทุกคนก็เอาก็กินอาหารมื้อใหญ่ด้วยกันอย่างสบายใจ ไพมอนและตานอนคอยป้อนอาหารให้กับราชามะพร้าวที่อ่อนแอ หลังจากกินอาหารเสร็จตานอนก็คอยอยู่เป็นเพื่อนราชามะพร้าว เพื่อให้มันผ่อนคลาย และสถานการณ์ก็ดีขึ้นเล็กน้อย คุณกับไพมอนพูดคุยกันจนถึงกลางดึก ทุกคนก็หลับสบายในแคมป์ เออหลับสบายสุดๆเลย เป็นเพราะเมื่อวานทำงานหนักเกินไปเลยเหนื่อยเหรอ เอ๊ะ อ้าว อะไรเนี่ย แย่แล้วนักเดินทาง ราชามะพร้าวกลายเป็นคูคูสลัดซะแล้วอ่ะ ไพมอนนอนละเมอเนี่ย ราชามะพร้าวก็อยู่เต็นท์ได้ไง นี่มัน Saurian ตื่นแต่เช้าเลย คนแรกแล้วกัน อ๋อตกใจหมดเลย ฉันนึกว่าอาหารที่เราทำเมื่อวานมีฤทธิ์แปลกทำให้ Saurian เปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ซะอีกอะ ไอเสียงคูคูสลัดนี่ต้องทำปะเนี่ย โอ้โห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 โอ้ไม่เอา ว้าว รู้สึกว่าเจ้าคูคูสลัดตัวนี้จะเจ็บมากเหมือนกันน่ะ หรือว่ามันจะเจออันตรายอะไรเข้าอ่ะ บนร่างกายก็ไม่มีบาดแผลอะไรนะ อาจจะได้รับบาดเจ็บเหมือนกับราชามะพร้าวก็ได้นะ Saurian สองตัวล้มป่วยแถวนี้ติดต่อกันสองสองวันติด รู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ นักเดินทางลองหาวิธีสื่อสารกับพวกราชามะพร้าวดูสิ ลองถามพวกมันดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โอเค ไปสิง ไอตัวนั้นใช่ไหม ไปสิงไอเนี่ยไอไอไออะไรวะ อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ละ คุย คนนิสัยไม่ดี บนเขา ทิ้งก้อนหิน เจ็บอะ ฉันหนี คนนิสัยไม่ดีเยอะมาก ตีฉันด้วย แอบตี ควักกลับมา พวกเขาจากไป เป็นไงบ้างเจอเบาะแสอะไรบ้างไหมอ่ะ ดูเหมือนว่ามันจะถูกคนโจมตีนะ อีกฝ่ายอยู่บนภูเขาทางด้านนั้นทางด้านนั้นน่ะ ฮะโดนคนเลวโจมตีเหรอบนภูเขาทางนั้นเหรอ คนชั่วพวกนั้นแค่อยากล่า Saurian กันเหรอ ถ้าเป็นการบาดเจ็บโดยไม่ตั้งใจ ทำไมพวกเขาถึงไม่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 ไปขอโทษควักกับราชามะพร้าวล่ะ หรือว่าพวกเขาคิดจะแย่งชิงเอาคู่หู Saurian ของคนอื่น ลักลอบค้า Saurian เหรอ ไม่ว่ายังไงคนที่อาจทำร้ายคู่หู Saurian ของคนอื่นจากด้านหลังน่ะ น่ารังเกียจชะมัด เราจะปล่อยเจ้าพวกนั้นไปไม่ได้เด็ดขาด คนแบบนี้แย่ที่สุด ฉันจะไม่เอามือให้ ว้าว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  งั้นพวกเราไปกันเถอะ ลองไปสำรวจแถวนั้นดูดีกว่า ถ้าอีกฝ่ายไม่มีใครที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ พวกเราก็จะลงมือจัดการเอง จัดการเจ้าพวกนั้นเหมือนที่เราจัดการกับกองโจรสลัดก่อนหน้านี้เลย ถ้าอีกฝ่ายมีคนที่แข็งแกร่งพวกเราก็ไม่กลัวหรอก แต่จะปล่อยให้พวกเขารู้ตัวและหนีไปไม่ได้ อธิบายเพื่ออะไร ถามจริง ก็ไปตีก็จบแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห แบบพอไม่ไม่พยายามทำเสียงโคโค่สลัดแล้ว เสียงมันทำยาก โอ้ไปไกลจังวะ อะไรวะน่ะ อะโจร เจ้าพวกนี้ว่างงานมาไหนเนี่ยไม่เห็นหรือว่าเรากำลังอยู่ไปให้พ้น
はあ。
อ๋ออ๋อโอเค เส้นทางรวยอะไรก่อนจู่ๆโผล่โผล่เราไปเนี่ยไม่ได้ขู่อันนี้กะจะฆ่าทิ้งกันเนี่ย ไปกลัวอะไรแค่อยู่ในทึบๆเก่งก็บอกในฝ่ายไว้ก่อนเถอะอ๋อนี่ quest อะไรวะเนี่ย ไม่เกี่ยวใช่ไหม <laughs> มันไม่ขวางทางก็เลยตีแม่งเลย
オッケー。
เดี๋ยวช่างเถอะไม่สนใจแล้วไปช่วยสัตว์พวกนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยว ไปสูงแค่ไหนวะเนี่ยโอ้โห เอ้ยหมดหมดหมด โอจิตันหมดอ๋อพอดีเลย เดี๋ยวนะใกล้ขนาดนี้เลยเหรอเหมือนจะได้ยินเสียงคนกำลังพึมพำอะไรอยู่ข้างบนข้างหน้าน่ะ เสียงชั่วร้ายที่ดังมาจากข้างบน เสียดายจัง โคโคสลัดตัวเมื่อกี้หนีไปแล้ว ดูจากสภาพของมันแล้วน่าจะขายได้ราคาดีเลยทีเดียว เสียงเจ้าเล่ห์ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบลูกพี่ แล้วก็ทำเสริมพลังให้กับกระสุนที่เปราะบางแล้วแหละรุ่นใหม่สามารถยิงทาคา โอ้ ทาทาคาซอรัสที่แข็งแกร่งที่สุดให้สลบได้แถมยังไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ด้วย เราจะกระสุนรุ่นใหม่มาถึงมือพวกเราเราจะเลือกจับ Saurian ตัวไหนก็ได้ ไม่นานเราต้องรวยเละแน่นอน <laughs> เอ๊ะได้ยินหรือเปล่าเจ้าคนนั้นดูเหมือนจะเอาคู่หู Saurian ไปขายจริงด้วยเป็นพวกลักลอบค้า Saurian ที่ชั่วช้าสุดๆไปเลย ว้าวว้าวว้าว โหน้ำเสียงของตอนนั้นเปลี่ยนไปเลยแกก็โกรธคนเลวพวกนั้นเหมือนกันสินะ ว้า งั้นตอนนั้นเราเข้าไปใกล้ค่ายจากใต้ดินแล้วดูสถานการณ์ก่อนเป็นไง ถ้าเกิดว่าแกเจออุปกรณ์สำคัญอะไรในค่ายของพวกเขาก็ทำลายมันซะก่อนสร้างความวุ่นวายให้กับพวกมันพวกคนเลวพวกนั้น แต่ถ้าสถานการณ์ไม่ค่อยดีแกถอยมาก่อนนะเดี๋ยวเราจัดการต่อเองเรามาตัวจะได้ ว้า อ๋อ อ๋อต้องแฝงตัวเอาไปตีเข้าไปตีเดี๋ยวก็ได้มั้ง จะแฝงตัวเพื่ออะไร อ๋อรอการเคลื่อนไหวของคู่หู Saurian อ๋อ อ๋อน้องเข้าไปเองนึกว่านึกว่าเราบังคับเหมือนจะมีสามจุดจัดการทีละจุดทีละจุดไปแล้วกัน บอลลูนยักษ์ถังร้อนๆขนของใหญ่ประตูปิดอยู่ อ๋อ ระเบิดถังระเบิด ไปทางไหนก่อนดีอะ เปิดรถบรรทุก Saurian ระเบิดแม่งเลยอ่ะ ระเบิดถังร้อนที่ระอุกับบอลลูนยักษ์ก่อน เปิดรถบรรทุกแล้วเปิดกรงเหล็ก อ้าว ฮะทำไมจะมีเทปริส พุ่งเข้ามาทางนี้ล่ะเพิ่งเคยเห็น Saurian ที่เร่ง มาถวายหัวอ่านไม่ทัน ตอนนั้นช่วงแรกถูกเขาอ่า ถูกเห็น โอ้ อ่าบางทีข้อความก็ไวไปนะ อ่านไม่ทัน เอาใกล้ๆก่อนแล้วกันเปิดกรงเปิดกรงก่อนก็ได้ อ๋อทำไมกดไม่ติดวะ เดี๋ยว controller ไปแล้วเนี่ย ตายแล้ว เอ้ากดไม่ติดเฉยเลยโอ้โหแม่งเอ้ย เดี๋ยวผมขอเชื่อมต่อ controller ใหม่ไว้นึงนะ
Bluetooth Bluetooth disconnected.
ต่อผิดเลยไปต่อบลูทูธ มิกเซอร์ซะงั้นนะ ได้ยังวะ เอ้า เดี๋ยว เปิดกรงเหล็กก่อนโอเค ตะกร้าเหล็ก มีรูแย่มาก แล้วก็เปิดรถบรรทุกอยู่ไหนอะผมไม่เห็นรถบรรทุกอ๋อทางซ้ายนู่นอ๋อแล้วไประเบิดถัง แล้วเปิดรถบรรทุก โอเค เมื่อกี้กดอะไรไม่ได้เลยมันกดไม่ติดเลยอะ เอ๊ะทำไมประตูถึงเปิดได้ล่ะพวกแกเนี่ยทำตัวดีๆหน่อย ให้ตายสิคิดจะคิดต่อต้านกันเหรอ อย่าทำน้องโอ้โหไอ้พวกนี้มันแช่แข็งน้องอีก อะไรเกิดอะไรขึ้นทำไมถังระเบิดที่ใช้ยิงกระสุนปราบางถึงระเบิดได้ล่ะ บนลมร้อนต้องของพวกเราจะเพแล้วไม่ใช่สิพวกนี้เราต้องให้ผู้ซื้อคนใหม่ตรวจสอบสินค้านะหัวหน้าทำไงดี จะทำกันได้ได้อีกล่ะควบคุม Saurian และสัตว์พวกนี้ให้ได้ก่อนอย่าไม่งั้น โอ้โห เปิดประตูใหญ่อีกอันนึงมีปัญหาแล้วนี่ปัญหาถาโถมมาเรื่อยๆเรื่องอะไรเนี่ยจบการจัดการใครจะรับมือไหวกันเนี่ย แต่อาจจะเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวใต้ดินหรือจะเป็นเทบริซัสมาแก้แค้น ข้อความตั้งสามบรรทัดแม่งให้อ่านแค่วิเดียว อ่าบ่นมัวบ่นอ่านไม่ทันอีก ดูเหมือนว่าในค่ายทุนวายหมดแล้วโอเคอ่าออกลงเลยเออโอเค
かかれ、捕まえた。糸よ、
มันไม่คิดว่ากูจะอ่านข้อความว่าเรื่องไงวะ
工作せよ。
じゃあ行くよ。どよめく神学。か。
剥がしてあげる。
またかいが。
ยายหนูนี่อีกแล้วเหรอยังมาขังของเราอีกคราวนี้ อ่าน จะเด็ดหัวฉันเหรอแล้วคนเลยยังกล้าอวดดีอีกนะพวกเราชนะเธอได้ครั้งนึงแล้วต้องมีครั้งที่สองเหมือนกัน คิดว่าจะตกไปอยู่ในมือของยายเด็กเมื่อวันซืนตลกจริงๆ ไม่คิดว่าโอเค ไม่เห็นจะไม่เห็นจะตลกตรงไหนเลย เธอทำร้ายคู่หู Saurian และสัตว์อื่นมาตั้งมากมายเพื่อเงินทองเธอจะได้รับผลผลกรรมแน่นอน อ๋อ โอ้ยในฐานที่มั่นของเจ้าพวกคนแล้วเนี่ยถูกพวกเราทำลายหมดแล้ว เรื่องราวทั้งหมดก็ชัดเจนแล้วกลับไปหาราชามะพร้าวกันก่อนเถอะ หลังจากนั้นพวกเราค่อยหาอธิบายให้คุณแควกฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โอเคกลับไป แต่ก่อนจะไปก็เก็บของก่อนแล้วกัน เห็นไฟโลคูลัสอยู่นี่จะได้ไม่ต้องกลับมาอีกอ๋อ เดี๋ยวผมก็ไปเปิดคลิปเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งตามมันครับ พี่เกดมาหาเองนะ มีกล่องปะไม่มีโอเค อ่ะไป กลับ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  ชิกันโนโกโนโกโนชิตันตัน <laughs> ยังไม่ดูต่อเลยชิกันโนโกะ ส่วนใหญ่ quest ก็ประมาณ ไม่เกินยี่สิบนาทีมั้งประมาณนั้นเนาะ เอ่อยินดีต้อนรับกลับมานะ ฉันว่าพวกเธอควรจะไปเก็บวัตถุดิบเตรียมทำอาหารเช้ากันแล้ว จัดการกับพวกปลาซิวปลาสร้อยถือว่าเป็นวัตถุดิบไปนะ คนแควกเรียกหมอมาแล้วเหรอไวจังเลย ว้าว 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 ดูเหมือนราชามะพร้าวจะฟื้นตัวได้ไม่เร็วเลยนะ ลุกขึ้นยืนได้ได้แล้วด้วยยินดีด้วยนะ ว่าแต่ไหนละคุณหมอทำไมถึงไม่เห็นเขาเลยล่ะ อ๋อตอนที่ฉันพาหมอกลับมาที่ค่ายพวกเธอก็ไม่อยู่แล้วฉันก็เลยให้หมอรักษา ราชามะพร้าวก่อนนะ หมอบอกว่าราชามะพร้าวเหมือนจะถูกก้อนหินที่พุ่งเข้ามากระแทกด้วยความเร็วสูง จนได้รับบาดเจ็บภายในฉันไม่เข้าใจเลยตรงที่ราชามะพร้าวล้มลงไม่มีหินอยู่เลยนะ โชคดีที่หมอมีประสบการณ์ในการรักษาบาดแผลประเภทนี้ และได้เตรียมยาพิเศษไว้ด้วย เลยรักษาบาดแผลภายในให้กับราชามะพร้าว และช่วยบรรเทาความเจ็บปวดได้มากเลยล่ะ ตอนนี้ราชามะพร้าวเตือนได้แล้ว เราไปหาหมอกันเถอะจะใช้จะได้ใช้อุปกรณ์ที่ครอบคลุมกว่านี้รักษาแผลกันนะ พวกเราเจอคูคุสระตัวหนึ่งที่บาดแผลคล้ายกันอยู่ใกล้แคมป์ด้วย มันคือคู่หู Saurian ของวงบีบบุผาที่หายไป หลังจากที่หมอรักษาเสร็จแล้วก็พามันกลับไปที่วงบีบบุผาแล้วแล้วแหละ ก้อนหินที่พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงอ่ะหมายถึงกระสุนที่เปราะบางที่พวกลักลอบค้า Saurian นั้นพูดถึงอ่ะเนี่ย ชักจะโมโหอีกได้ มาเมื่อเชื่อมโยงกับเรื่องราวการช่วยเหลือสัตว์ก่อนหน้านี้เดี๋ยวอ่านไม่จบเลยมันจะรีบไปไหนวะ คุณกับไพมอนก็ได้อธิบายที่มาที่ไปของเรื่องราวให้แควกฟัง อ๋อที่แท้ราชามะพร้าวก็ถูกคนร้ายพวกนั้นลอบโจมตี เลยได้รับบาดเจ็บภายใน โชคดีที่ฉันกลับมาเร็วไม่อย่างนั้น ไม่อยากจะคิดถึงผลลัพธ์ที่ตามมาเลย น่าโมโหชะมัดอ่ะ ฉันอยากฉันเลยอยากอัดพวกเขาสักสองสามหมัดยัง ไม่สิแค่สองสามหมัดยังน้อยไปต้องให้พวกเขาได้ได้ชดใช้ในส่วนของผู้เสียหายทุกคนที่ถูกพวกเขาขโมยคู่หู Saurian ไปด้วยควรจะต่อยพวกเขาสักสองสองสองพันหมัดได้ เออ ใช่แล้วถ้ารู้แบบนี้แต่แรกเราน่าจะจับเจ้าพวกนิสัยไม่ดีไว้สักสองสามคนแล้ว พามาหาเธอกับราชามะพร้าวให้พวกเธออัดเจ้าพวกนั้นสักยกจะได้ระบายอารมณ์ เออแต่ว่าเรื่องระบายอารมณ์อะเอาไว้ก่อนเถอะอย่าว่าไปแล้ว พวกเธอสองคนใช้เวลาช่วงเช้าทำอาหาร ก็ก็ก็กวาดล้างแก๊งอาชญากรรมได้หมดเลยนะเนี่ย เหลือจะเชื่อสุดๆเลย คราวหน้า คราวนี้น่าจะถูกกวาดล้างไปหมดแล้วละมั้ง แต่ต้องระวังพวกที่เหลืออยู่ด้วย ได้แล้ว ถึงแม้ครั้งนี้จะกำจัดหัวหน้าของพวกเขาได้แล้ว แต่ก็ไม่แน่ว่าอาจมีพวกนิสัยไม่ดีคนอื่นๆ ที่มาที่เข้ามาแทนที่หัวหน้า และแอบตั้งจะและแอบตั้งแก๊งขึ้นใหม่อีกก็ได้ เราจะประมาทไม่ได้เด็ดขาด เออในเมื่อเป็นแบบนี้ หลังจากที่ฉันกับราชามะพร้าวกลับไปที่วงปีกบุปผาแล้ว ฉันได้แจ้งหน่วยลาดตระเวนของเผ่า ให้รู้ทันทีว่าต้องระวังตัว และตั้งตัวรับมือกับแก๊งอาชญากรรมพวกนี้ด้วย พวกเราก็พวกเราเก็บค่ายที่สร้างไว้ และใช้เป็นสถานที่พักผ่อนของทีมลาดตระเวนเถอะ และติดป้ายประกาศไว้เตือนให้คนอื่นๆที่เดินที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้ ว่าให้ระวังตัวอย่าถูกลอบลอบทำร้าย จริงด้วย ถ้าทีมลาดตระเวนมาแถวนี้บ่อยๆเจ้าพวกนิสัยไม่ดีต้องกลัวจนหัวหดหัวหดแน่ๆคนแคว้คิดได้รอบคอบดีนี่นะ งั้นรบกวนทั้งสองคนรอสักครู่นะฉันขอแปะข้อความไว้บนป้ายประกาศก่อน แคว้หยิบแผ่นไม้ที่เหลือมาทำป้ายประกาศอย่างรวดเร็ว และใช้สเปรย์พ่นลายกราฟฟิตี้ที่ค่อนข้างสะดุดตาลงบนป้ายประกาศ เยี่ยม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะ ว้าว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  ฮะเป็นรูปลูมิน <laughs> โอ้รูปลูมินไพมอน แล้วก็ตอนตอนนั้นเรา เอ๊ะบนป้ายประกาศมีรูปของพวกเรากับตอนนั้นด้วย วาดได้เจ๋งมากเลย ขอเท่กว่านี้หน่อยดิ อย่าเรียกร้องว่าเกินไปสิ ฉันว่าแบบเนี้ยดูเป็นกันเองดีนะ เอ่อหลังจากนี้ฉันจะพยายามวาดโปสเตอร์อย่างเป็นทางการให้กับพวกเธอสักภาพแล้วกันนะ นอกจากจะได้ระลึกถึงความทุ่มเทของพวกเธอ ในการต่อสู้ในการต่อต้านแก๊งอาชญากรรมแล้ว ยังใช้ภาพลักษณ์ของพวกเธอเพื่อเตือนสติทุกคนได้ด้วย เอาเป็นว่าที่นี่จะกลายเป็นฐานที่มั่นแรกในการต่อต้านแก๊งอาชญากรรมลักลอบค้า Saurian ถ้ามีเวลาว่างพวกเราก็มาเยี่ยมบ่อยๆกันเถอะ หวังว่าแถวเนี้ยไม่สิ ทาง Natlan จะไม่มีแก๊งอาชญากรรมลักลอบค้า Saurian และสัตว์อีกนะ โอ้จบแล้ว โอเค ก้อนหินมะพร้าวผู้ลักลอบค้า Saurian ว้ายน่ารักจัง ผู้ที่บังเอิญผ่านมา หรือผู้ที่อยู่ในพื้นที่นี้เป็นเวลานาน โปรดระวังตัวด้วย พื้นที่นี้เคยมีแก๊งอาชญากรรมเจ้าเล่ห์อาศัยอยู่ พวกเขาจะใช้อาวุธที่ไม่ทิ้งร่องรอยมาทำร้ายคู่หู Saurian อย่างของผู้คน จากนั้นก็จับตัวพวกมันไปขายเพื่อทำกำไร อ่าน โชคดีที่นักเดินทางผู้กล้าหาญและชาญฉลาด และไพมอนกับตานอนลงมือได้ทันเวลา พวกเขาได้ทำลายแก๊งอาชญากรรมนี้ไปและช่วยสัตว์ที่ถูกจับไปมากมาย อ่านยังเขียนไม่ยาวขนาดเนี่ย แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าพวกนิสัยไม่ดีพวกนี้ยังมียังมีพวกพวกอีกไหม และพวกมันจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ หลังจากนี้ไม่นาน แต่ละชนเผ่าจะสลับกันส่งทีมลาดตระเวนเพื่อรักษาความปลอดภัยในพื้นที่นี้ และค้นหาเบาะแสของแก๊งอาชญากรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อพยายามกำจัดพวกมันให้สิ้นซาก เมื่อทุกท่านพักผ่อนอยู่แถวนี้ โปรดอย่าอยู่ในพื้นที่เปิดโล่ง เข้าไปอยู่ในแคมป์จะปลอดภัยและสบายใจกว่า ขอให้ความโชคดีและความกล้าหาญของนักเดินทางและไพมอนและตานอนคอยปกป้องพวกคุณ เดี๋ยวนะ เขียนตรงไหนวะ มันยาวขนาดนี้อะ เขียนยาวเวอร์เลยโห โอเคไปลงไลฟ์ก่อน เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่า จะไลฟ์ต่อไหม เพราะต้องไปเปิดเกมอื่นเคลียร์ด้วย เดี๋ยวมา ถ้าไม่เจอไลฟ์ก็พรุ่งนี้อะ
あっちゃー、ベランダの花がまた枯れてる。毎日水やりしてるのに。うん、もしかして逆にやりすぎ？